จุดสุดท้ายแล้วครับดอนหอยหลอด อากาศเริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะครับ ของเป็นจำพวกอาหารทะเลแห้งนะครับค่อนข้างเยอะของทะเลสดก็เยอะครับ หอยหลอดสดๆครับ โอ้โหดูไข่แมงดา <coughs> ไข่แมงดาเป็น พวงเลยดูดิ ไข่แมงดาถูกมากเลย อ๋อ หอยเชลล์ย่างสดๆ น่าจะใช้สายตาสอดส่องหาของกินครับ กินไม่หยุดครับถ้าไม่อ้วก อันนี้เป็นอะไรนะฮะ ไม้ละ10เหรอฮะ เออ ผมลองไม้เดียวเองครับไม่ต้องใส่ถุงครับ ครับ หอยหลอดทุกคน มาลองชิม อ่ะ ชิมให้ดู ชิมให้ดูหน่อย เอา เป็นยังไงรสชาติ
เหมือนกินปลาหมึกเลย
<laughs> อังบอกกินเหมือนปลาหมึกจะปลาหมึกได้ยังไงมันหอยหลอดเนี่ย หอยหลอดนะเนี่ย รสชาติก็จะมีติดเหมือนหอยนิดๆนะครับ มีกลิ่น ทะเลทะเลหน่อยๆอร่อยครับอร่อย พื้นที่นั่งกินอาหารทะเลของดอนหอยหลอดครับ ดูเด็กข้างหลังเป็นทะเลหมดเลยเนี่ย คนมาหาหอยเยอะมากเลยช่วงนี้น้ำลงเนี่ย ดู บรรยากาศคนมาหาหอยครับดอนหอยหลอด น้ำลง จะมี อนุสาวรีย์ด้วยนะครับ อนุสาวรีย์ กรมหลวงชุมพรครับ เป็นที่กราบไหว้สักการะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ มีการจุดประทัดแก้บนกันด้วยนะครับที่นี่ บรรยากาศร่มรื่นครับ มานั่งพักผ่อนคลายกับครอบครัวได้นะครับบรรยากาศร่มรื่น มีหน้าปู
หอยแมงภู่แล้วก็ไข่แมงดา
เอาอะไร เอา หน้าปูอันหนึ่งแล้วก็ไข่แมงดาหนึ่งก็ได้ครับ
40 บาทค่ะ
ห่อหมก หน้าปู
ขนมจากก็มีนะคะ3 ไม้ 50นะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับได้ห่อหมก ไข่แมงดาห่อหมกปู จากตลาด ดอนหอยหลอดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อทำคลิปในครั้งต่อๆไป ครับสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ